FC ทุกท่าน มื้อนี้เฮามาเบิ่งหวยรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่ 16 มิถุนา เป็นชุด 3 ตัวพี่น้อง ชุด 3 ตัว ถ้าชอบกะผ่าน ถ้าชอบกะติดตามได้พี่น้อง ถ้าบ่ชอบกะผ่าน ช่องนี้เป็นช่องใหม่พี่น้อง ถ้าถูกอกถูกใจกะกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้พี่น้อง เพื่อที่จะบ่พลาดข่าวสารข้อมูล ตัวเลขที่แอดสิมาลงในคลิปต่อๆ ไป อันนี้ก็เป็นชุด 3 ตัวของงวดวันที่ 16 มิถุนาพี่น้อง ชุด 3 ตัวก็จะได้ 740 730 780 พี่น้อง แล้วก็อีกชุดหนึ่ง 640 ก็เป็นแค่แนวทางพี่น้อง ถ้าชอบก็กดติดตามได้พี่น้อง ก็ FC เอาไปพิจารณา ถ้าชอบก็จั่งตาม บ่ชอบก็ผ่านครับ